สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้หน่อยก็มายืนอัดคลิปในห้องนอนหน้าตู้เสื้อผ้านะคะ เพราะว่าไม่รู้จะอัดคลิปมุมไหนดีนะคะ แล้วเวลาหน่อยอัดคลิปนี่หน่อยก็จะอัดตอนกลางคืน เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเปิดไฟเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอ่าคลิปนี้หน่อยก็จะมาพูดต่อนะคะ คลิปสุดท้ายนี้ก็ สิบ วัน สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ เพื่อนๆ อย่างที่หน่อยเคยบอกก็คือเราไม่มีเวลาอัดคลิปเลยค่ะ แล้วก็ทำทั้งงานประจำทั้งงานเสริม แล้วก็ทำงานอดิเรกก็คือทำ YouTube นี่แหละนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้หน่อยก็ได้ไปเห็นคลิปของคุณชัยนะคะ เพื่อนๆ หน่อยก็เป็นแฟนคลับของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็คลิปนั้นคุณชัยเขาได้ไปช่วยเพื่อนหญิงไทยเมียฝรั่งนะคะ ที่ว่าโดนสามีทำร้ายแล้วก็ตานี่แดงไปหมดเลยนะคะ เหมือนโดนตีโดนทำร้าย แล้วก็มือตรงนี้ก็มีรอยรอยบาดเจ็บนะคะ ตามนิ้วมือตามเท้าตามอะไรมีรอยฟกช้ำดำเขียวหมดเลย ทีนี้คุณชัยเขาก็ได้ไปช่วยเหลือแล้วก็ยกเครดิตนี้ให้กับคลิปของคุณชัยที่หน่อยได้ไปดูมานะคะ และเพราะฉะนั้นแล้วหน่อยก็อยากจะบอกเพื่อนๆสายฝอเมียฝรั่งทั้งหลายว่า ถ้าเกิดว่าคุณโดนสามีทำร้ายนะคะ ถ้าคุณยังไม่ตาย หมายถึงว่าถ้าคุณยังไม่สลบคุณยังพอมีแรงนะคะ หยิบโทรศัพท์บ้านของคุณหรือหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ แล้วก็โทรไปที่เบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ เพื่อนๆ เป็นเบอร์ตำรวจนะคะ ที่เราสามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในประเทศ Germany ก็คือเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่นเอง ตำรวจเขาก็จะมานะคะ มาไกล่เกลี่ย คุณอย่าปล่อยให้สามีของคุณทำร้ายเยอะแยะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเถียงไปว่าอะไรเขาก็พยายามที่จะประนีประนอมใจเย็นๆอย่าไปสู้ต่อ เพราะยังไงแล้วเราก็สู้เขาไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วก็อย่าไปจับมีดจับอาวุธจับอะไรแม้แต่มีดสำหรับทานข้าวนะคะ เพื่อนๆ มีดที่เราหั่นสเต็กหั่นอะไรมันก็คืออาวุธเหมือนกันอย่าไป จับขู่หรือว่าไปสู้ต่อนะคะ สู้เรียกตำรวจดีกว่า และตำรวจในประเทศ Germany นั้นก็จะมาภายใน สาม นาทีอย่างเร็วเลยนะคะ สาม นาทีก็ถึงบ้านของคุณแล้ว และตำรวจเวลาเขามานี่เขาจะมากันเป็นคู่นะคะ เพื่อนๆ หมายถึงว่ามาทั้งตำรวจผู้ชายและตำรวจผู้หญิงนั่นเองนะคะ เขาจะมากันเป็นคู่ แล้วทีนี้เขาจะมาไกล่เกลี่ยนั่นเอง อย่าลืมว่าเราไม่ได้เป็นเมียทาสของเขานะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะแต่งงานจดทะเบียนสมรสหรือในระหว่างที่อยู่ศึกษาดูแลใจกันนะคะ ในศึกษาใจกัน ยังเป็นแบบว่า girlfriend boyfriend อยู่อยู่กันแบบเป็นเพื่อนอยู่กันแบบคนรัก ถึงแม้ว่าจะไม่จะยังไม่แต่งงานก็ตาม แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเรานะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะด้วยกรณีอะไรก็ตาม ไม่มีสิทธิ์แม้แต่หยิกนะคะ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะมาข่วนร่างกายเรา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณโดนสามีทำร้ายก็รีบ โทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาระงับเหตุการณ์ก่อนนะคะแล้วถ้าคุณไปได้ก็คือถ้าคุณมีใบขับขี่ถ้าคุณมีรถขับนะคะคุณก็ขับรถไปที่โรงพยาบาลเลยในกรณีที่ว่าคลินิกต่างๆในระหว่างวันนั้นปิดทำการแล้วแล้วกรณีนี้เกิดกรณีในตอนกลางคืนนะคะเขาตีคุณในยามค่ำคืนแล้วก็คลินิกต่างๆนี้ปิดไปแล้วนะคะคุณก็สามารถที่จะขับรถไปหาหมอในโรงพยาบาลได้เลยเพราะว่าในโรงพยาบาลในทุกเมืองทุกเขตที่คุณพำนักอาศัยอยู่นั้นก็จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะตรง reception คุณก็ไปติดต่อเลยว่าฉันโดนสามีทำร้ายมาทำร้ายร่างกายมาเขาก็จะส่งคุณไปแผนกต่อไปนะคะแล้วก็เบาใบรับรองแพทย์นั้นมาให้ตำรวจนะคะแต่ว่าถ้าตำรวจมาแล้วคุณก็แจ้งความตำรวจตอนนั้นเลยนะคะตอนที่คุณเรียกตำรวจมาทีนี้คุณก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์มาให้ตำรวจด้วยกรณีที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่าจะต้อง นัดไกล่เกลี่ยอะไรก็แล้วแต่เราจะได้มีใบรับรองแพทย์นั้นยืนยันว่าสามีนั้นทำร้ายเราจริงๆนะคะก็อย่างที่หน่อยบอกว่าเราไม่ได้เป็นเมียทาสเราไม่ได้เป็นคนที่ว่ามารองรับอารมณ์ของเขานะคะคุณเขาไม่มีสิทธิ์มาตีเราและเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นกระสอบทรายเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะเพื่อนๆกระสอบทรายนั้นอยู่ที่เวทีมวยอยู่ที่เวทีมวยถ้าเกิดว่าคุณอยากไปต่อยนู่นไปต่อยที่เวทีมวยที่นู่นเลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าหน่อยเห็นแล้วก็เป็นภาพที่หดหู่นะคะในชีวิตที่เกิดมานั้นเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรร้ายๆอย่างนั้นก็ขออวยพรให้น้องคนนั้นนะคะก็หายเจ็บเร็วๆก็ขอให้คุณชัยได้ช่วยแล้วก็ทุกอย่างไกล่เกลี่ยไปในทางที่ดีขึ้นหมายถึงว่าขอให้น้องได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ คลิปนี้อย่างที่บอกนะคะหน่อยถึงบอกว่าคลิปที่แล้วแล้วมาที่หน่อยพูดว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ต่างประเทศแล้วคุณต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะคะภาษานี่สำคัญมากเลยบางคนไม่กล้าไปแจ้งตำรวจนะคะถ้าคุณไม่กล้าไปแจ้งตำรวจคุณก็ไปกดกริ่งข้างบ้านคุณนะคะกดกริ่งเพื่อนบ้านนะคะถ้าคุณอยู่ในหุบเขาอยู่ในชนบทที่ห่างไกลคุณวิ่งไปหาเพื่อนบ้านเลยก็ได้นะคะบ้านใกล้เรือนเคียงกดกริ่งว่าช่วยฉันหน่อยค่ะคุณช่วยโทรเรียกตำรวจช่วยโทรเรียกรถพยาบาลให้ฉันหน่อยได้ไหมคะหรือเบอร์รถพยาบาลก็เบอร์หนึ่งหนึ่งสองนะคะเพื่อนๆในประเทศ Germany นะคะเบอร์ตำรวจเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์เบอร์ฉุกเฉินนะคะตำรวจโทรได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็เบอร์หนึ่งหนึ่งสองเบอร์รถพยาบาล Krankenwagen นั่นเองนะคะแล้วรถพยาบาลก็จะมามาดูเราว่าเราบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน ต้องส่งโรงพยาบาลไหนในกรณีที่เราบาดเจ็บมากเราไม่สามารถไปคนเดียวได้รถพยาบาลก็ไปส่งเราที่โรงพยาบาลเราก็จะได้ใบแพทย์จากโรงพยาบาลเลยว่าเราโดนสามีทำร้ายมานั่นเองนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจแล้วอย่างที่หน่อยเคยบอกแล้วว่าอย่างที่หน่อยเคยบอกแล้วนะคะว่าเอ่อ ว่าการมาอยู่ต่างประเทศนั้นเราต้องทำยังไงบ้าง เราต้องเรียนภาษา บางคนไม่มั่นใจในภาษา ถ้าคุณพูดภาษาในประเทศที่คุณพำนักอาศัยไม่ได้ อย่างเช่น คุณอยู่เยอรมันแล้วคุณไม่เก่งคุณไม่มั่นใจ หรือคุณอยู่ฝรั่งเศส แล้วคุณพูดฝรั่งเศสไม่เก่งไม่มั่นใจ คุณก็สามารถพูดภาษาอังกฤษกับตำรวจได้ค่ะเพื่อนๆ คุณสามารถโทรไปหาตำรวจแล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษเลย บางคนบอกว่าอุ้ยภาษาอังกฤษฉันก็พูดไม่ได้ แล้วตอนที่คุณคุยกันกับแฟนคุณตอนที่คุณจีบกันนั้นคุณพูดภาษาอะไรคะ คุณไม่ต้องไปคิดมากว่าคุณจะต้องพูดตรงตามหลักไวยากรณ์นะคะ ขอให้คุณติดต่อได้สื่อสารได้ก็โอเคแล้วนะคะ พนักงานเหล่านี้ตำรวจเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือ หน่วยงานต่างๆ ราชการนะเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวหน่อยถึงบอกว่าคุณต้องเรียนภาษา ถ้าเกิดว่าคุณมาแต่งงานมาอยู่ในต่างประเทศ แล้วแฟนคุณบอกว่าอืมไม่ต้องเรียนหรอก เธออยู่กับฉันเธอเป็นแม่บ้านอย่างเดียว เธอไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันให้เธอเป็นแม่บ้านไม่ต้องไปเชื่อเขานะคะ เพื่อนๆ คุณต้องเรียน เรียนภาษาให้ได้ตามหลักสูตรที่รัฐบาลกำหนด เมื่อเรียนภาษาได้แล้วนะคะ ก็เรียนทำใบขับขี่ต่อไป มีใบขับขี่แล้วก็ต้องมีรถขับด้วยนะคะ กรณีฉุกเฉินอย่างนี้ คุณจะได้ขับรถไปหาหมอได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะคะ หรือในประเทศ Germany นั้น ระบบขนส่งสาธารณะนั้นสไตร์บ่อยมากเลย การที่เรามีใบขับขี่นั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้นะคะ ก็คือว่า ถ้าโดนกรณีผู้ชายทำร้ายรีบแจ้งความเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาเป็นสามีเราไม่ต้องเอาความรักมาอ้างว่าฉันรักเขา ฉันไม่ไม่กล้าทำอะไรเขา อย่าลืมว่าถ้าหมดรักแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาก็ไม่เอาเราเหมือนกัน แล้วการที่เราโดนตีนั้นก็แสดงว่าเขาก็ไม่รักเราแล้ว และเขาไม่มีสิทธิ์มาตีเราด้วย เราไม่ใช่ทาสเขา เขาไม่ได้ซื้อเรามานะคะ เพื่อนๆ เราเป็นมนุษย์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นกระสอบทรายให้ใคร คลิปนี้สวัสดีค่ะ